เมื่อพูดถึงการเพิ่มมูลค่าของการ์ดของเรานะครับ สิ่งที่หลายๆคนน่าจะคิดออกนะครับ ก็คือการเอาไปเกรดการ์ดนั่นเองครับ ซึ่งการเกรดการ์ดนะครับก็จะเป็นการเช็คสภาพการ์ดของเรานะครับ ว่ามันดีหรือแย่แค่ไหนนั่นเองนะครับ โดยในวันนี้ครับก็ผมก็จะลองส่งการ์ดไปเกรดดูนั่นเองครับ ซึ่งบริษัทที่ผมไปส่งไปเกรดนะครับก็ไม่ใช่พวกแบบ พี เอส เอ หรืออะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าเป็นบริษัทของไทยอย่าง SQC นั่นเองครับ หรือ Special Quality Card นั่นเองนะครับ ซึ่งการ์ดที่ผมเลือกเอาไปเกรดนะครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าเป็นการ์ดหลายๆคนที่คุ้นตากับผมดีนะครับ ก็คือเจ้า สอง ใบนี้นั่นเองครับ ก็คือ มิวทองนะครับจากชุด ยี่สิบห้า ปีนะครับ ซึ่งเป็นของที่ FC ส่งมาให้นั่นเองนะครับ ก็ไหนๆแล้วนะครับ เราก็เอา สอง ใบนี้ครับ ไปส่งเกรดได้เลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชม โอ้ผ่านมาแล้วเกือบ สอง อาทิตย์นะครับ วันนี้วันที่ สอง มีนานะผมส่งพัสดุไปตั้งแต่วันที่อ่าสิบเจ็ด ก็ได้แล้วนะครับ กับ พัสดุนะครับของ บริษัทเกรดการ์ด SQC นั่นเองครับที่ผมส่งไปเกรดนั่นเองนะครับ ก็ความจริงแล้วผมจะต้องไปอัดไออีกห้องหนึ่งนะครับที่ผมใช้อัดบ่อยๆแหละแต่ว่าวันนี้น้องสาวผมเรียนออนไลน์นั่นเองครับก็ก็ให้น้องสาวผมใช้ห้องนั้นไปก่อนนั่นเองนะครับในช่วงต้นคลิปนะครับผมก็อธิบายไปคร่าวๆแล้วว่าผมเอามิวทองไปเกรดนะครับแต่บอกได้เลยว่ามิวทองใบนั้นน่ะมันมีความทรงจำกับผมมากมายเลยนั่นเองนะครับเพราะว่านับตั้งแต่ที่ผมได้เริ่มทำช่องการ์ดมาเนี่ยผมเองก็ไม่ได้คาดหวังนะครับว่าผมจะมี FC หรือจะมีผู้ติดตามที่คอยสนใจคอนเทนต์ผมมากขนาดนี้นั่นเองนะครับจนกระทั่งผมถ่ายคลิปบล็อก ยี่สิบห้า ปีของโปเกมอนนั่นแหละครับที่เป็นคลิปที่ลุงโคล่าให้กล่องผมฟรีๆมาถ่ายคลิปนั่นแหละ และทีเนี้ยครับผมเปิดไม่ได้มิวทองครับเปิด สาม กล่องได้ V Union กับงานวิจัยศาสตราจารย์สามใบรวดเลยนั่นเองนะครับถ้าเกิดใครได้เคยดูคลิปเก่าของผมนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วว่าทาง FC คนนั้นก็เห็นแล้วรู้สึกแบบสงสารนะครับก็เลยให้มิวทองผมมา สอง ใบนั่นเองครับแล้วหลังจากนั้นครับผมก็เอามิวทองสองใบนะครับมาประดับคู่กับพ่อปู่ปิกาชูเลยนั่นเองนะครับเพื่อเสริมบารมีนะครับก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามา unboxing แบบลวกๆกันเลยแล้วกันนะครับ โอ้ ว้าวก็ห่อโฟมแน่นหนาดีนะครับถ้าเกิดอยู่ในรายการเมลเดย์เนี่ยผมคงให้คะแนนมันอยู่ที่ ห้าเต็มห้า เลยนั่นเองนะครับแต่น่าเสียดายนะครับก็คลิปนี้เป็นคลิปแกะเกรดการ์ดนะครับก็จะไม่ได้ให้คะแนนเหมือนกับรายการเมลเดย์นั่นเองนะครับปึ๊บ โอเคครับ ก็แกะเรียบร้อยนะครับกับการ์ดเกรดสองใบของผมนะครับมิวทองสองใบนะมาดูซิว่ามิวทองของ FC นะครับจะให้โชคลาภผมแค่ไหนนั่นเองนะครับ โอเค ใบแรกนะครับฟึบ ฟืบโอ้ โอ้ โอ้โอ้ว้าวปุ๊บว้าว มิวทองนะครับ เราได้เกรด สิบ นั่นเองครับ ก็คือ perfect condition นะครับ ดูสิครับ รายละเอียดของการเกรดของ SQC ครับ จะบอกได้เลยนะครับว่า centering นะครับ สิบ surface สิบ corner สิบ edge สิบ นั่นเองครับ ก็เป็น SQC เกรด สิบ นั่นเองนะครับ สวยงามจริงๆครับ และก็ใบต่อมาครับ ใบที่ สอง ครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าปึ๊บอ้ายเสียดายจริงๆเลยครับ ขอบเงินครับ หนึ่ง สอง สาม เป็น SQC เกรด เก้าจุดห้า นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ centering เก้าจุดห้า surface สิบ corner สิบ edge สิบ นั่นเองนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายอยู่นะครับ ที่ว่าการ์ดใบที่ สอง ของเรานะมิวใบที่ สอง เราได้เป็น เก้าจุดห้า นะครับ ส่วนมิวใบแรกของเราได้เป็น สิบ นั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าถือว่าคุ้มค่ามากเลยครับกับการเกรดการ์ดของ SQC นะครับทั้ง สอง ใบของผมนั่นเองครับ ที่ได้ทั้งเกรด สิบ กับเกรด เก้าจุดห้า นั่นเองนะครับ และแน่นอนนะครับว่าโฟมที่เขาให้มาเนี่ยก็ไม่ใช่โฟมไก่กานะครับ เพราะว่าโฟมอันนี้นะครับเราสามารถเอา การ์ดเกรดของเรานะครับ มาตั้งโชว์ได้นั่นเองนะครับฟึบโอ้ นี่ครับ สวยงามจริงๆครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าการเกรดของ SQC นะครับสิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือเห็นบาร์โค้ดตรงนี้ไหมครับ ก็จะเป็นบาร์โค้ดที่เราสามารถสแกนดูได้เลยนั่นเองนะครับว่าการ์ดเกรดของเรานะครับมี condition ดีหรือแย่แค่ไหนนั่นเองครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมค่อนข้างชอบมากถึงมาก ๆ เลยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างใบหนึ่งนะครับที่ผมซื้อแยกมาครับ เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวกลับมา โอเคนะครับ อันนี้ก็คือ SQC เก้า Pikachu Ultra Rare นะครับของชุด VMAX Climax นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสแกน คิว อาร์ code ดูนั่นเองนะครับ ก็สแกน คิว อาร์ code นี่ครับขึ้นมาแล้วครับกับ การ์ดจูทองนั่นเองนะครับ ซึ่งรายละเอียดของการ์ด SQC ใบนี้นะครับ ก็จะบอกได้เลยครับว่าการ์ดใบนี้นะครับมีตำหนิตรงไหนบ้างนั่นเองนะครับ ก็อย่างเช่นรูปนี้นะครับก็มีบอกไว้เลยครับว่ามีตำหนิตรงส่วนของ Surface นะครับ แล้วก็ตำหนิอีกมากมายครับที่ดวงตาของเรานะครับไม่สามารถมองเห็นได้นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเจ๋งมากๆเลยครับกับการสแกน คิว อาร์ code ของ SQC ครับ แต่พอพูดถึง PSA เนี่ยเราก็ต้องมาเทียบคุณภาพอีกนั่นเองนะครับ เพราะว่าผมเองนี่ก็มีการ์ดเกรดของ PSA เหมือนกันนั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาเทียบกันนั่นเองครับ บอกได้เลยนะครับว่าของ PSA นะครับจะมีความบางกว่านะครับและ SQC เนี่ยหนากว่านะครับ แต่บอกได้เลยว่าพลาสติกเนี่ยครับคุณภาพเหมือนกันเป๊ะเลยนั่นเองนะครับ แต่ว่าบอกได้เลยว่า PSA นะครับหลายๆคนน่าจะเคยเห็นและชัดเจนอยู่แล้วครับว่าไอตัวแถบบนนะครับมันจะออกแบบให้มีความแบบ modern นะครับ แต่ SQC นะครับจะเน้นถึงความสวยงามและก็เรียบหรูนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเป็นบริษัทเกรดของไทยที่เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ผมอาจจะอธิบายเกี่ยวกับการเกรดการ์ดไม่ละเอียดนะครับ แต่ว่ามี part สอง ต่อแน่นอนนั่นเองนะครับ กับการที่ผมเอาการ์ดไปเกรดถึง ยี่สิบ ใบนั่นเองครับ ก็เดี๋ยวรอชมได้เลยครับว่าการเอาการ์ดของผมไปเกรด ยี่สิบ ใบ ผมจะเอาใบไหนไปเกรดบ้าง และแต่ละใบนะครับมันมีความทรงจำกับผมยังไงบ้างนั่นเองครับ ก็เดี๋ยวรอรับชมในคลิป part หน้าของการส่งการ์ดไปเกรดได้เลยนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ